หญิงสาวคนนี้ เธอชื่อสมพันธ์ ชีวิตเธอลำบากมาก เริ่มตั้งแต่สมัยเด็กๆ เธอถูกงูกัด ทางบ้านก็รักษาตามมีตามเกิด แต่เคราะห์ของเธอยังไม่หมด ด้วยร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรง ทำให้เธอตกบันได ทำให้หลังหัก สภาพร่างกายก็ทรุดลงเรื่อยๆ แต่ที่เธอปวดร้าวที่สุดในชีวิตก็คือ สามีได้ทอดทิ้งเธอไป เธอต้องดูแลลูกที่ยังเล็กอยู่ จนในที่สุด เธอต้องตัดสินใจมอบให้กับสถานสงเคราะห์เป็นผู้ดูแล
ย้ายลูกไปอยู่ที่สถานสงเคราะห์คือว่ามันเป็นจำเป็นค่ะ หนูไม่มีปัญญาจะเลี้ยงลูกและไม่มีปัญญาจะส่งเสียลูกเรียนค่ะ
นี่เราไม่ได้เจอหน้าลูกมากี่ปีแล้ว
ไม่ได้เจอลูก นานแล้วค่ะ
ตั้งแต่ให้เขาไปอย่างเงี้ย
ค่ะ หนูเจอลูกปีห้าสามค่ะ นานหลายปีแล้วค่ะ ประมาณห้าปีหรือหกปีค่ะ
แล้วโทรคุยกันส่วนใหญ่คุยกันเรื่องอะไรกัน
คุยเรื่องเรียนหนังสือค่ะ ลูกก็ถามว่าแม่อยู่กับใคร มีใครดูแลแม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขารู้ไหมว่าเราพิการ
รู้ค่ะ
แล้วเขาอยากมาหาเราด้วยป่ะ
เขาอยากมาค่ะ เขาบอกว่าคิดถึงแม่มาก เขาบอกว่าถ้าเขาเรียนจบแล้วเขาจะมาอยู่กับแม่ เขาจะดูแลแม่ค่ะ
เออดีนะ
ผมจะเลี้ยงแม่อย่างงี้ค่ะ
วันนี้ร่างกายของสมพันธ์ก็ทรุดลงเรื่อยๆ ทุกคืนสมพันธ์จะฝันเห็นแต่ลูกชาย หัวอกของผู้เป็นแม่ถึงอย่างไรอยากจะกอดลูกสักครั้ง แต่ก็จนใจที่ไม่สามารถทำอย่างที่คิดได้
อยากจะเห็นหน้าลูกค่ะ อยากจะไปหาลูกค่ะ
ที่ไปไม่ได้เพราะอะไร
ไปไม่ได้ไม่มีเงินค่ะ ลูกอยู่ไกลค่ะ อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ อยู่บ้านเวียงพิงค่ะ
อยากเห็นสักครั้ง
ค่ะ
อยากจะเจอหน้าลูกจะทำอะไร
อยากเจอหน้าลูกก็อยากจะกอดลูกค่ะ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนจำนวน หนึ่งหมื่น บาท คณะผู้บริหารร่วมมอบ หนึ่งหมื่น บาท และผู้มีจิตเมตตาร่วมสมทบ หกพัน บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับสมพันธ์ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าที่เป็นอยู่